ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา ทำคลิปนะคะ เพราะว่าพี่ก็ทำงานหลายอย่างใช่ไหม วันนี้ก็ โม้ไปด้วยแล้วก็ แต่งหน้าไปด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครมาตอนหน้าสดๆเขาจะตกใจเอา จะพูดเรื่องการสอบข้อเขียนตำรวจนะคะสำหรับน้องๆที่จะสอบในวันที่ 21 นี้ไม่ว่าจะเป็นสายไหน พิสูจน์หลักฐานนะคะ ช่างอากาศยาน บัญชีตรวจสอบภายในหรือพนักงานสอบสวน พี่เล่าจากประสบการณ์แล้วกันนะคะ ประสบการณ์ของพี่ก็คือ ในพี่ก็มีการสอบหลายครั้ง แล้วก็มีข้อผิดพลาด ที่อยากจะมาบอกนะคะว่าตอนที่สอบไม่ติดเป็นยังไงตอนที่สอบติดเป็นยังไงนะคะ ในปีที่สอบติดเนี่ยพี่อยากจะบอกว่าพี่อ่านหนังสือครบจบ ตั้งแต่ ถ้าสมมุติวันสอบคือวันอาทิตย์เนาะส่วนใหญ่การสอบตำรวจจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ มีแค่ครั้งเดียวมั้งที่ว่าไปสอบเอาวันจันทร์เนาะเพราะว่าตอนนั้น มันเป็น วันหยุดหรืออะไรนี่แหละ เป็นครั้งเดียวที่พี่เห็นนะว่าสอบวันจันทร์แต่ปกติเลยจะสอบวันอาทิตย์ แล้วในการสอบวันอาทิตย์เนี่ยแต่ละคนสนามสอบที่ได้ก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม เหมือนพี่เนี่ยตอนนั้นเลยคืออยู่หาดใหญ่ ต้องมาสอบกรุงเทพอะค่ะ พี่ก็เลยแนะนำน้องๆเนาะว่ายังไงอ่ะให้อ่านให้จบเลยภายในวันศุกร์เนาะวันศุกร์เนี่ยต้องอ่านจบแล้ว แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือใช้ในการเดินทางนะคะ พักสมองเนาะอาจจะไปดูสนามสอบก็ได้นะ แล้วก็ อาจจะไปไหว้ในสนามสอบอะเหมือนสมมุติเราสอบวันอาทิตย์ เราก็อาจจะไปดูสนามสอบในเย็นวันเสาร์อย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้าง ก็อาจจะไปไหว้ไปอะไรอย่างเงี้ยจะได้สบายใจเนาะแล้วก็กลับมาทบทวนเล็กๆน้อยๆของพี่เนี่ยวันศุกร์เนี่ยอ่านเสร็จแล้ว แต่มีการเขียน สรุปของตัวเองนะคะ ไม่ใช่จากหนังสือแล้วนะ วันศุกร์เนี่ยหนังสือเราควรอ่านแบบจบหมดแล้วอะ แล้วก็ทำเป็นสรุปใส่กระดาษ A4 นะของพี่อะใส่กระดาษ A4 เหมือนเวลาเราสอบอะแล้วครูบอกเอากระดาษเข้าได้1แผ่นอย่างเงี้ย เราจะเขียนอะไรลงไปในนั้น พี่ทำแบบนั้นนะ สิ่งที่พี่อ่านแล้วแต่จำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนวิชาที่จำอะแล้วคิดว่าโอ้มันจะออกแน่ๆเลย พี่ก็จะเขียนใน A4 นั้น หรืออันไหนที่ออกแน่ๆเลย ฉันต้องเขียนไว้ที่มันยากๆแบบจำยาวๆ เรา สมองเรามันจำอะไรได้ไม่เยอะใช่ไหม เราก็ใส่ในส่วนที่สำคัญเนี่ยลงไป เหมือนยกตัวอย่าง งานสารบัญใช่ไหม มันเยอะเนาะ ถ้าใครอ่านฉบับเต็ม เราก็อาจจะจดที่เป็นสรุปเนาะว่างานสารบัญคืออะไร มีการรับการส่งการเก็บหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ลงไปสรุปในนั้น หรือ ภาษาไทยปีนี้ดีหน่อยที่มันไม่มีสังคมเนาะพี่ว่าสังคมกับสารบัญเนี่ย สารบัญน่าจะมีขอบเขต ที่เราอ่านได้ดีกว่า <laughs> สังคมเพราะสังคมมันกว้าง ปีนี้ดีแล้วที่ไม่มีสังคมนะคะ แต่ว่าสารบัญก็เป็นวิชาใหม่เนาะ ที่พิสูจน์หลักฐานปกติไม่สอบ ก็มาสอบสารบัญ แต่ในสายอื่นเขาอาจจะเคยสอบกันท้องถิ่นเนาะ ใครที่เคยอ่านแล้วก็อาจจะได้เปรียบนิดนึงนะคะ พี่ก็บอกไม่ได้นะว่าสารบัญมันจะออกขนาดไหนละเอียดยิบขนาดไหนเพราะคะแนนมันก็เยอะอยู่ และอีกอย่างก็คือคอมใช่ไหมเราก็ใส่ลงไปในรายละเอียดในกระดาษ A4 นั้นวันศุกร์ แล้วก็ใช้เดินทางไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ปีที่พี่สอบติดอ่ะพี่ไปก่อน แต่ปีที่สอบไม่ติดนะ ไปแบบฉุกละหุกอ่ะ หนังสือก็ฉุกละหุกหนังสืออ่านตีสี่ก็สมแล้วที่สอบไม่ติดในรอบแรกนะคะ ถึงจะได้คะแนนเยอะก็จริงแต่มันไม่ smooth มันไม่ flow อะว่า มันต่างกันจริงๆเลยนะกับปีที่สอบติด ปีที่สอบติดในวันศุกร์พี่นั่งเครื่องบินจากหาดใหญ่ไปกรุงเทพ นอนเขียนทบทวนดู แล้วก็ไปดูสนามสอบสบายใจกลับมานอนหลับ ตื่นมา ก็ทานอาหารเล็กๆน้อยๆกันหิวนะคะ แล้วก็ไปถึงสนามสอบก็ มันมีแต่ความตื่นเต้นที่อยากจะทำข้อสอบอะถ้าเราทำพร้อมเตรียมอะไรให้พร้อมให้เสร็จ ก็อยากจะฝาก มีหลายคนบอกว่าอ่านไม่ทันแค่วันนี้ก็คือมันหมดแล้วอะ ก็ใครที่ยังวันเนี้ยยังเหลืออีกเยอะเลยยังอ่านไม่ถึงไหนเลยก็อยากให้น้องอะเก็บรายละเอียดให้เยอะเพื่อเป็นพื้นฐานในการสอบครั้งหน้าครั้งนี้คงยังไงอาจจะไม่ทันแต่เราก็ได้เก็บรายละเอียดแล้วก็ได้ไปลงสนามสอบจริงก็จะได้เห็นข้อสอบจริงๆว่ามันเป็นยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีนะคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนมันยาวนะเดี๋ยวค่อยมาต่อนะคะ